สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ครับสำหรับคลิปนี้ก็ จะพามาดูนะ ว่า เขาบอกว่า ไอ้ ผมภาษาไทยบ่ฮู้เขาเอิ้นหยังครับ แต่ว่าภาษาอีสานเขาเอิ้นหมากค้อ มาเบิ่งกันครับว่า มันเป็นยาระบายที่ดี ผมก็จะ นี่ บีบลงไป นะครับเฮ็ดน้ำพริกมาแล้วครับ เปรี้ยว เนี่ย หลังจาก เฮ็ดน้ำพริกครับน้ำพริก น้ำปลาหวาน ว่ามันจะรอดบ่ครับ จากอาการ ท้องเสียนะ ขี้ไหลนะ จะมาดูกันว่า อันนี้จะรอดไหม นี่ก็บีบเข้าไป ปิ้นปิ้น ฟุบฮะ ไป คนคนคน คนคนคน จะพาพี่น้อง FC มาพิสูจน์กัน นะ เดี๋ยวไปหลังบ้านเลย กินที่หลังบ้านก่อน นี่ก็จะเป็นภายในบ้าน เราจะมาพิสูจน์กันที่หลังบ้าน <laughs> นะ ใส่รองเท้ากัน นี่ มาดูกันครับ คลิปนี้ เราจะรอดพ้นจาก อาการท้องเสียไหม เขาบอกว่า มันเป็นยาระบาย เป็นยาระบายที่ดีแล้วก็ มันที่สำคัญคือ มันอร่อย เฮ้ย ส่วงวะพี่น้อง ภาษาอีสานส่วงวะก็คือตาสว่าง หลังจากไปทำงานมา เราก็จะกินนี่เข้าไป ใครเห็นแล้วก็ไปหามากินแล้วกันนะ นี่ครับ ใครที่นึกอยากจะกิน นึกอยากจะไปหามานะ นี่ คลิปนี้ก็เลยจะพาพี่ๆน้องๆนะครับ มากินหมากค้อ หมากค้อพี่น้อง โอ้ย ส้มหลาย ส้มคัก หลังจากเก็บรถแล้วนะครับ หลังจากเก็บอินดี้ไปแล้ว เดี๋ยวก็จะเดินทางลงกรุงเทพฯครับ จะเดินทางลงกรุงเทพฯแล้วนะ นี่ ถ่ายท้องสักหน่อยนึง นี่เป็นยาระบายที่ดีเลยนะ ของคนอีสานนี่ครับ โอ้ย อร่อย อร่อยพี่น้อง คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปชวนหิว ใครที่ชอบทานรสเปรี้ยว อะไรที่เปรี้ยวๆนะ ก็นี่นะครับ หมากค้อครับ หมากค้ออีสานเฮานะ เราก็จะมากิน จะรอดไหมเนี่ย เย็นนี้จะรอดไหม คิดว่าจะรอดไหมครับ ไอ้รอดที่ความหมายจะรอดไม่รอดก็คือ วิ่งเข้าห้องน้ำนะ งานนี้รับรอง ขี้ไหล โอเค สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ ใครอยากจะกินอยากจะลองก็ไปหามากินมาชิมได้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย